วันนี้เกดนำเรื่องของ อาการคนที่ทำเคมีแล้วหนังศีรษะลอก นะคะ เนื่องจาก เกิดอาการแพ้ไฮโดรเจนนั่นเอง มีลูกค้าแพ้ ไฮโดรเจนนะคะที่เกิดจากการทำสีโดยเฉพาะ ลูกค้าที่ปิดผมขาว วันนี้เกดนำประสบการณ์ใน เรื่องนี้มาฝากเราจะได้นำไปแก้ไข เปลี่ยนแปลง เพื่อให้ เราช่วยลูกค้า ได้ถูกวิธีไม่มากก็น้อยเราก็ต้อง มีเรื่องจริงจากประสบการณ์จริง ให้ลูกค้า ได้นำไปแชร์ให้กับลูกค้า นะคะถือว่า เป็น ความรู้ เพิ่มเติมนะคะ ให้กับ ช่างทางร้าน แล้วก็ส่งต่อให้กับลูกค้าเพราะ อาการแพ้ไฮโดรเจน จะไม่ต่างกันเลยก็คือคนที่ มีอาการ หนังศีรษะลอกทุกครั้งหลังจากทำสีลูกค้าจะเกิดการแพ้ หนังศีรษะจะลอกเป็นแผ่น ในระยะเวลาประมาณ สามหรือสี่วันติดต่อกันหลังจากที่สระไปแล้วพอไดร์แห้งเสร็จหนังศีรษะก็เหมือน หนังศีรษะแห้งเป็นเหมือนรังแคฟูขึ้นมานะคะ เนื่องจากเกิดจากแพ้สารไฮโดรเจนนั่นเองเป็นทุกๆครั้ง เวลาหลังจากที่ปิดผมขาวหรือทำสีไปแล้ว นี่คือกรณีแรกนะคะแพ้สารไฮโดรเจน อีกประการที่สองเกิดจากการเป็นภูมิแพ้ ภายในนะคะ ก็ให้เราลอง ให้ คำแนะนำลูกค้าไป ว่าถ้า ในกรณีที่ลูกค้า มีอาการภูมิแพ้ภายในบางครั้งมันเกี่ยวข้องจาก สุขภาพเราภายในด้วยนะคะ ก็ให้ลูกค้าลองไปเช็คร่างกายดู เพราะเคสนี้ ลูกค้าเกต เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่เคยแพ้ไฮโดรเจนเวลาทำสี หลังจากที่เขาไปตรวจสุขภาพแล้วนะคะ เขาเจอว่าร่างกายของเขาเป็นภูมิแพ้ นะคะเป็นภูมิแพ้แต่แพ้อะไรเราไม่รู้แต่รู้ว่าแพ้หนัก นะคะเขาก็ไปทำการรักษาสุขภาพเขา หลังจากที่กลับมาทำสีไม่ว่าจะฟอกไม่ว่าจะลงไฮโดรเจน ระดับสูงแค่ไหน อาการ คันหนังศีรษะหรือลอกเป็นแผ่นไม่มีเกิดขึ้นค่ะทุกคน เกดถึง นำเรื่องนี้ มาแชร์ให้กับ เพื่อนๆร่วมสายอาชีพ เพื่อที่จะได้แนะนำลูกค้านะคะ ต่อไปเคสที่แพ้ไฮโดรเจน แพ้ ทุกครั้งเวลามาปิดผมขาวทุกครั้งเวลาทำสี นะคะ เกดก็เลย เปลี่ยนนะคะ เป็นยี่ห้อนิกาโอดู เพื่อ จะถูกกับสภาพหนังศีรษะของลูกค้าท่านนั้น ลูกค้าของเกดเขาไปทำร้านอื่นมา เขาจะมีอาการคันเป็นแผ่นค่อนข้างระยะนานนะคะแล้ว แล้วเขาก็บอกว่ามาทำกับเกดเนี่ยไม่เป็นแสดงว่าเขาแพ้ไฮโดรเจน เราต้องเปลี่ยนนะคะ คนที่แพ้ก็ต้องเปลี่ยน ให้เปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนที่ไม่มีแอมโมเนียเลยก็คือนิกาโอใช้ได้นะคะลองไปสั่งซื้อหรือซื้อตามร้านค้าได้นะคะแบรนด์นิกาโอ นะคะ เพื่อให้การทำสีของเราทุกๆครั้ง นำมาซึ่งความพึงพอใจ นะคะลูกค้าเขาก็มีปัญหาเราก็ไม่สบายใจ ฉะนั้นแล้วลอง นำประสบการณ์ที่เกดนำมาแชร์ ไปแนะนำลูกค้าดูเราต้องช่วยลูกค้าหาต้นต่อให้ได้นะคะ เรา ต้องช่วย ลูกค้าเท่าที่ เราจะช่วยได้ ต้องรีบหาข้อมูล นะคะแต่วันนี้เกดได้นำประสบการณ์นี้มาฝากทุกๆคน ลอง สังเกตดูว่าลูกค้าของเรามีลักษณะมีเคสมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แบบนี้หรือเปล่าถ้ามี ลองแนะนำนะคะลองแนะนำแล้วก็หาวิธี แก้ไขทางออกให้กับลูกค้านั่นเองนะคะเขาจะได้เป็นลูกค้าประจำของเราเนาะก็ สำหรับวันนี้นะคะเกดก็นำประสบการณ์จริงมาฝากเพื่อนๆร่วมสายอาชีพหรือคนที่เข้ามารับชมรับฟังได้นำไปพิจารณาตัวเองดูนะคะเพราะบางครั้ง เรื่องแบบนี้ ถ้าเราไม่หาต้นตอเราก็จะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุฉะนั้นเราต้อง ค่อยๆหาต้นสายปลายเหตุนะคะเพราะทุกอย่างมันก็มีทางแก้ นะคะมีทางแก้ไข นะคะมองข้ามไม่ได้ทุกเรื่องที่มันเกิดปัญหากับ เราร่างกายเราเราจะมองข้ามไม่ได้นะคะเราต้องค่อยๆ หาเมื่อมันเกิดแล้วเราก็ต้องค่อยหาต้นตอมันนะคะ ในที่สุดเราก็จะพบทางแก้ไขนั่นเอง ขอให้ทุกคนจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆในทุกๆวันก็รักกันให้มากๆมีความจริงใจต่อกันนะคะสวัสดีค่ะ